Hello everybody สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะ Teacher Fai จะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับ School Object นะคะ หรือสิ่งของในโรงเรียนนะคะ สิ่งของที่ใช้ในโรงเรียนเรามาดูกันนะคะ การถามคำถามนะคะ เราจะถามคำถามว่า What's this? What's this? แปลว่านี้คืออะไรค่ะ นักเรียน pronounce after me ค่ะ What's this? What's this? ออกเสียง S นะคะ What's this? แปลว่านี้นี้คืออะไรค่ะ เรามาดูประโยคนะคะคำแรกนะคะ Pronounce after me. It's a pencil. It's a pencil. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่งนะคะ pencil แปลว่าดินสอ มันคือดินสอหนึ่งแท่งค่ะ ต่อไปนะคะ Pronounce after me. It's a pen. It's a pen. มันคือปากกา pen แปลว่าปากกา ปากกาหนึ่งด้ามค่ะ ต่อไปค่ะ It's a book. It's a book. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่ง มันคือ book แปลว่า หนังสือ It's a book. มันคือหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ ต่อไปค่ะ It's a notebook. It's a notebook. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่ง notebook แปลว่าสมุดจดหรือสมุดนะคะ เล่มจะบางกว่าหนังสือนะคะ It's a notebook. It's a notebook. มันคือสมุดหนึ่งเล่มนะคะ ต่อไปค่ะ It's a desk. It's a desk. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่ง desk แปลว่าโต๊ะเรียนที่มีลิ้นชักนะคะ มันคือโต๊ะเรียนหนึ่งตัวค่ะ It's a desk. ต่อไปค่ะ It's a chair. It's a chair. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่ง chair แปลว่าเก้าอี้ มันคือเก้าอี้หนึ่งตัวค่ะ ต่อไปค่ะ It's a ruler. It's a ruler. It แปลว่ามัน a แปลว่าหนึ่ง ruler แปลว่าไม้บรรทัด มันคือไม้บรรทัดหนึ่งอันค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูใบงานของเรากันนะคะ ใบงานในภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับ School Object นะคะ เรามาดูกันนะคะครูฝ้ายให้นักเรียนนะคะทำใบงานเกี่ยวกับ School Object นะคะ หัวข้อก็คือ My School Thing นะคะสิ่งของในโรงเรียนนะคะคำสั่งก็บอก look at the picture and write the word ให้มองรูปภาพแล้วก็เติมตัวอักษรที่หายไปนะคะ เรามาดูเรามาดูรูปแรกนะคะ รูปหนังสือหนังสือนะคะ ออกเสียงว่า book เดี๋ยวเรามาเติมตัวอักษรที่หายไปแล้วฝึกสะกดคำฝึกฝึกสะกดคำศัพท์กันนะคะ B O O K book หนังสือค่ะ คำที่สองค่ะ สมุดนะคะ spell that นะคะ N O T E B O O K notebook notebook แปลว่าสมุดค่ะ คำต่อไปค่ะ ดินสอนะคะ pencil นะคะ มา spell that ค่ะ P E N C I L pencil ดินสอค่ะ คำต่อไปนะคะ ปากกานะคะ pen pen spell that นะคะ P E N pen ปากกานะคะ ต่อไปค่ะ ruler นะคะ R U L E R ruler ไม้บรรทัดค่ะ ต่อไปค่ะ desk D E S K desk โต๊ะเรียนค่ะ ต่อไปนะคะคำสุดท้าย chair เก้าอี้ค่ะ C H A I R chair เก้าอี้ค่ะ ทีนี้อันอันล่างนะคะเขาบอก match the picture and word ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นะคะ เรามาดูคำแรกค่ะ pencil pencil ก็คืออะไรคะ ดินสอค่ะ นักเรียนโยงนะคะคำที่สองค่ะ desk desk คืออะไรคะ โต๊ะเรียนค่ะ คำที่สามนะคะ chair chair แปลว่า เก้าอี้ค่ะ โยงนะคะ นักเรียนโยงหาเก้าอี้นะคะคำต่อไปค่ะคำที่สี่ ruler ruler แปลว่า ไม้บรรทัดค่ะ นักเรียนก็โยงนะคะคำต่อไปนะคะคำที่ห้านะคะ pronoun after me book book คือหนังสือค่ะ แล้วก็โยงเส้นนะคะอ่ะทบทวนนะคะ pencil desk chair ruler book ต่อไปค่ะ มาดูใบงานนะคะ ใบงานต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับ number นะคะ หรือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เขาบอกว่า look the number and write the word ให้มองให้มองตัวเลขนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกการออกเสียงตัวเลขกันนะคะ อีกรอบนึงนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากค่ะนักเรียน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขแล้วฝึก spell that นะคะ ฝึกสะกดคำนะคะ อ่ะหนึ่งภาษาอังกฤษคือ one นะคะ O N E one แปลว่าหนึ่งค่ะ ต่อไปสองภาษาอังกฤษคือ two นะคะ T W O two สองนะคะสามภาษาอังกฤษคือ three นะคะ spell that ค่ะ T H R E E three สามนะคะ ต่อไปสี่ภาษาอังกฤษก็คือ four นะคะ F O U R four สี่นะคะ ต่อไปห้าค่ะ F I V E five ห้านะคะ ต่อไป six หกนะคะ S อ่าเดี๋ยวไฟอ่ะ S I X six หกนะคะ ต่อไปเจ็ดค่ะ S E V E N seven เจ็ดนะคะ ต่อไปแปดนะคะ eight นะคะ E I G H T eight แปดนะคะ ต่อไปเก้าค่ะ nine นะคะ N I N E nine เก้านะคะ และสุดท้าย ten สิบนะคะ T E N ten สิบนะคะ ด้านล่างเขาบอกว่า draw the school objects ให้นักเรียนวาดรูปเกี่ยวกับสิ่งของนะคะที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ แล้วเขาก็จะมีภาษาอังกฤษบอกนะคะ ว่าสิ่งของเหล่านั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ five notebook นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ five notebooks แปลว่า five แปลว่าอะไรคะห้ามีโน้ตบุ๊กห้าเล่มนะคะ ก็คือมีสมุดห้าเล่ม แล้วก็วาดสมุดนะคะห้าเล่ม อ่าวาดไปนะคะจินแล้วแต่ตามจินตนาการนักเรียนเลยนะคะอ่านักเรียนก็วาดไปสมุด five notebook five notebook อ่าแล้วแต่จินตนาการเลย วาดมาเลยค่ะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงค่ะ ten pen ten pen ten แปลว่าสิบค่ะ pen แปลว่าปากการวมกันเป็นว่าปากกาสิบด้ามค่ะ เราก็วาดไปปากกาสิบด้ามนะคะหนึ่ง one two three four five six seven eight nine ten อ่าครบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป six อะไรคะ รูปอะไรคะ ดินสอ six pencil ออกเสียงค่ะ six pencil ก็คือดินสอหกแท่งนะคะ อ่าเราก็วาดไป one two three four five six อ่า ดินสอหกหกแท่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะ รูปต่อไปค่ะ three book book แปลว่าหนังสือค่ะ เล่มจะเล่มจะหนากว่าโน้ตบุ๊กนะคะ three แปลว่าสามค่ะ นี่แปลว่าหกนะคะสามนะคะ three แปลว่าสาม book แปลว่าหนังสือ ก็คือหนังสือสามเล่มเราก็วาดไป one two three อ่า หนังสือสามเล่มนะคะ หรือ book สามเล่ม three books ต่อไปค่ะ two แปลว่าสองเก้าอี้ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ chair นะคะ ก็คือเก้าอี้สองตัวก็คือ two chairs ก็คือเราก็วาดไป one Two อ่ะ two chair เก้าอี้สองตัวนะคะอ่ะต่อไป ข้อสุดท้าย four ruler four แปลว่าสี่ ruler แปลว่าไม้บรรทัด ไม้บรรทัดสี่อันนะคะ เราก็วาดไป one two three four ไม้บรรทัดสี่อันนะคะ four ruler เดี๋ยวเรามาออกเสียงอีกรอบนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ five notebook five notebook สองนะคะ ten pencil no ten pen ten pen ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ six pencil six pencil ข้อสี่ค่ะ three book three book ข้อห้าค่ะ two chair two chair แล้วข้อหกนะคะ four ruler four ruler โอเคค่ะ เดี๋ยวนักเรียนเราไปฝึกทำและฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.